จริงๆแล้วกำนันแกมาหาหมอตั้งแต่ปลายปีแล้วครับ แกบอกคุณไหมว่าแกเป็นอะไร
ไม่ได้บอกเลยค่ะ ทางบ้านไม่มีใครรู้อะไรเลยค่ะ
ตอนนี้ ผลตรวจยืนยันออกมาแล้วว่าเชื้อมะเร็งที่ตรวจพบ เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว
เออ มะเร็งเหรอคะ
ครับ ตอนนี้หมอช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากรักษาไปตามอาการ แต่กำนันเนี่ยแกเป็นคนเข้มแข็งมาก ถ้าเป็นคนอื่น คงจะทรุดหนักกว่านี้แล้ว
แล้วเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนล่ะคะ
สามเดือนครับ